มาเบิ่งสมาชิกใหม่ค่ะ ซื้อมาได้ สี่ห้ามื้อ มื้อนี้เป็นมื้อที่ห้า ที่ไปหน้าลุงเสี่ยง ตัวละสองหมื่นแอดมินก็เลยเอามาค่ะ เนี่ย มื้อที่ห้าออกแล้ว ได้ ตัวแม่ ออกเดือนเมษา เอาเป็นชื่อน้องเมษาก็แล้วกันเนาะ น้องเมษา ออกแล้วค่ะพี่น้อง สมาชิกใหม่ เขาไก่บ่ได้ค่ะแม่หวง แม่เพิ่นยังหวงอยู่ น่ารักมากเลย เพิ่นหวงลูกเพิ่น
โจมได้อยู่แต่ว่าให้ผูก
อืม
ให้ผูกสัน
ยังหวงแห้งอยู่
อืม
เห็นบอกว่าแห้งแห้งเห็นว่าลูกอีดำมาแห้งเงินตัว จนน่ะจนมัน <laughs> จนมันนางได้
ลูกอีดำจะหนุนเนาะ
<laughs> ดูด้วย
เอาพวกข้ามาอันเล่าให้ผูกอันเว่าไปอันผูกแขนหลานก็จะมันนั่นเนี่ย กูแหงมันจักสิไรมันสิออกกันแน่วันนี้แต่ว่าจักสิอีดำจักสิอีเนาะ
โอ้มันหวงลูกมันเนาะ
เฮ้ยตุกปุกเลย
<laughs>
เนาะคือกันกับ ออกดนเนาะ
เออ
ต้นตัวมันว่า
นั่นน่ะ สเมษาเด้อเพิ่นสิลุกเด้อเพิ่นก็หงายเด้อนะเด้อนะนะเพิ่นสิลุก เอาเอาเอา
อุ้ยอุ้ยว่าเป็นแต่อ่านแต่เว้ย
เอาเอา
ตุกปุก
ว่าจะงามแต่เฮ้ย
เอาเอาเพิ่นเพิ่นสิพยายามลุกบ่น่ะ
อ่า
โอ้
ตายจริง
มันได้กินหัวอาหารเนาะ
โอ้น่ะ
ลูกมันสมบูรณ์จึ๊ก
เอาเอาเอา
โอ้ยตายตายตาย โอ้ออกก่อน
กล่องสั่นวะ
ต่ำหัวเลย
อยากลุกอยู่ลุกบ่ทันได้
โจมจ้ะพี่นางโจม ฮะเสือขึ้นพันหนึ่ง
โอ้ยย่านบ่ขายอยู่บัดนี้ คิดผิดแล้วพี่นาง
อืม
เซ็ตโจร
เออ
ใต้โต๊ะมันถือไว้อะ
อุ้ยซื้อแล้วเนาะ
เออ
ข้าสันว่าสิไปหอดหม่อง
แม่มันก็มันหวงลูกซื่อๆนะมันก็บ่ปานใดดอกบ้านนั้นมันก็ธรรมดา
อืม
รับเสียกันยาวแล้วเนาะ ถือไม้อัน หัวหยานคนให้ตาย มึงยังมึงยังหยานให้ตาย
ตุ๊กตาตุ๊กตาตาหนามมาให้ป่าลองมันนะไป
เอาใส่ใส่ล่ะ
ใส่คุใส่หยังก็ได้
ผมจะยอมอะไร
คู่เมียนเดียว
ฮะตรงนี้นะใส่โอก็ได้
คู่เมียน
ให้คุณป้ามาเบิ่งให้ เนี่ยสมาชิกใหม่ อุ้ยมันหวงลูกมัน
ว้ายสเปะอะพ่อแท้
โอ้
เดี๋ยวปล่อยก่อนให้มันยังหออยู่
ฮะ
ปล่อยแล้วก่อน
หวงลูก
อ๋อ
ออกตรงไหนเนี่ย
บ่ฮู้เอื้อแง้วขี่รถปั่นจักรยานไปบอก จนลูกมันแห้งแหม
เออ
โอ้
เมื่อกี้ห้ำอยู่มื้อเช้าเดี๋ยวเออก็ว่ามันบ่กินห้ำบ่แม่นสิออกลูกบ่
เออ แล้วปล่อยก่อน
มันยังหวงอยู่
มันยังหวงอยู่มันน่าก็เศร้าหวงแล้ว มันเลี้ยวก่อน เอาไว้ปล่อยเอาพวกเอานี้ให้เจ้าคอยเห็นเลี้ยลูกมันเท่ากัน ลูกว่าเห็นเลี้ยเองมัน ไม่ถึงลูกมัน มันเห็นเลี้ยเลยหันลูกมันก่อน เลี้ยเองก็ได้ตรงว่า
น้องเมษา ได้ตัวแม่พี่น้องเอ้ย ซื้อมาหามือมือที่หาออกลูก
ปลูกกันยังเนาะ
<laughs> ฟุกขนาด
อ่า
<laughs> ตัวละสองหมื่น เพิ่นหวงลูกเพิ่น
ใกล้ๆมันหันใจดีๆก่อน ว่าอย่าให้ติดกันกันเยอะ
อ่ะมันนั่งหนาวเลย เว้ยถ้าอยู่พุ่นน่ะน้องเพิ่นหอมอยู่นั่นแหล้ว ก็ยังว่ามันสิขอดใส่มีสานี่ก็ยังว่าบอกตัวแหละ ต้องเบิ่งอยู่ เอาได้อยู่ดอกลูก